ลูกนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมีฐานะชีวิตที่ดีขึ้น ก็เพราะได้คุณพ่อคุณแม่ดูแลเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กนะครับจนกระทั่งเติบโตและเลี้ยงชีพได้วันนี้เป็นวันที่เราได้เห็นบุญคุณของท่านนะครับเรานำคุณพ่อคุณแม่แต่คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อายุยังไม่ถึงเจ็ดสิบเราก็สามารถรดน้ำดำหัวท่านได้นะครับรดน้ำดำหัวท่านได้แม้ว่าท่านจะไม่ได้นั่งอยู่ที่แห่งนี้นะครับเพราะว่าที่นี่กำหนดอายุเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับก็มีพี่น้องมากันมากมายนะครับวันนี้มีผู้สูงวัยในขณะที่ประเทศไทยเราก็ยังไม่อยู่เป็นผู้สูงวัยนะครับเราคนไทยผู้สูงวัยให้ดูก่อนนะครับลูกหลานนะครับมาอยู่เที่ยวมาลูกหลานลูกหลานมาเยี่ยมเยียน
ไม่ไม่ใช่ทั้งวัน
ในเทศกาลท่านก็มีความสุขแล้ว
ทั้งวันเนี่ยโห
ตายพี่
พี่โอยังไม่ได้เอาไอ้นี่เลยนะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเอาคืนไปก่อนเพราะว่าไม่มีเวลาแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์เอามาให้นะ เอาเดี๋ยวพี่จะเอาแฟลชไดรฟ์ไปให้ก๊อปปี้
ถ่ายเขาด้วยนะตัวเองมานั่งนี่ใช่ไหม
เออ
เพราะว่า
แม่นั่งไหนอะ
จองเก้าอี้ไว้ให้ไงแล้วพี่หายไปไหน
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรนั่งมีที่นั่งแล้วก็แล้วไป
แล้วถ่ายไง
จับภาพให้พี่เนี่ย
เออถ่าย
แต่เขาไล่หนูออกมาข้างนอก <laughs> จะเห็นแต่ข้างหลัง
ถ่ายเอียงเอียงเฉียงเฉียงดิถ่ายเฉียงเห็นหลวงปู่ด้วย
ถอดรองเท้าค่ะ
โอ้ใช่
สาธุ
เดี๋ยวยังไงขอถ่ายพี่สาวด้วยนะคะตอนที่ตอนท่านท่านมาลดตรงนี้ เดี๋ยวจะ แล้วจะลงให้ถ่ายตรงนี้ก่อน
เราเป็นวันโชคดีที่เรารู้สึกนะครับว่ามันเป็นการที่น่ารู้ดีนะครับบางคนก็เจอกับชีวิตนะครับ นะครับบางทีก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะทำอะไร
สู้ค่ะ
เจอพระอาจารย์นะครับ ใช่ครับ เจอเจอพระอาจารย์
ขอถ่ายพี่สาวนิดนึง
จะให้ก่อน จะไปใช้ก่อนแล้ววันอาทิตย์อย่าลืมเอามานะ
ที่สิ้นเดือนนะ
สิ้นเดือนใช่ โอเค
ด้วยทางการ รู้ว่าขอยืนให้สุขภาพแข็งแรง แต่งไม่เป็นโรคเลย ยืนให้สุขภาพแข็งแรง เออ นานๆโรคใส่ลูกหลาน อ้าว
นี่ไงเดี๋ยว
เออทำของปู่เลยเนาะตรงนี้เหมาะ
<laughs>